จะช่วยดึงดูดให้เรือขนส่งตู้สินค้าคอนเทนเนอร์และเรือขนส่งน้ำมันให้หันมาใช้เส้นทาง Land Bridge ซึ่งจะเป็นการยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางน้ำ คุยนอกเวลากับอนุชา บูรพชัยศรีวันนี้เราจะมาพูดเรื่องโครงการสะพานเศรษฐกิจหรือว่า Land Bridge ชุมพรระนองกันนะครับ โครงการสะพานเศรษฐกิจหรือว่า Land Bridge ชุมพรระนอง เป็นโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งในพื้นที่ภาคใต้ที่เชื่อมโยงสองฝั่งทะเลระหว่างฝั่งอ่าวไทยและก็ฝั่งอันดามัน เพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ ซึ่งเป็นโครงการที่รัฐบาลมุ่งขับเคลื่อนต่อจากการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก โดยเปิดโอกาสให้เอกชนเข้ามาร่วมลงทุน เพื่อที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาท่าเรือ บูรณาการการขนส่งทางท่อ แล้วก็เชื่อมทางบกด้วยมอเตอร์เวย์ แล้วก็ทางรางด้วยระบบรถไฟทางคู่ ให้เชื่อมต่อกับท่าเรือน้ำลึกทั้งสองฝั่งได้อย่างไร้รอยต่อ พร้อมกับทำแผนโลจิสติกเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งสินค้า เชื่อมโยงฐานการผลิต และส่งต่อสินค้าไปยังกลุ่มประเทศบิมสเทคหรือว่าตะวันออกกลาง ยุโรปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะช่วยสร้างความแข็งแกร่งด้านการค้าและเศรษฐกิจของประเทศในอนาคตครับ โครงการ Land Bridge ชุมพรระนองประกอบด้วยการพัฒนา 3 ส่วนหลักๆนะครับ ได้แก่ 1. การพัฒนาท่าเรือน้ำลึก 2 แห่ง ในฝั่งอ่าวไทยและก็ฝั่งอันดามัน ด้วยการนำระบบเทคโนโลยี Automated Container Terminal มาใช้ในการบริหารจัดการท่าเรืออัจฉริยะ ส่วนที่2นะครับคือการเชื่อมต่อท่าเรือทั้งสองแห่ง โดยระบบมอเตอร์เวย์ รถไฟ และก็ท่อส่งน้ำมัน ส่วนที่3ครับคือการพัฒนาพื้นที่หลังท่าได้แก่ศูนย์กระจายสินค้า คลังน้ำมัน อุตสาหกรรมต่อเนื่อง และก็การพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ โดยผลการคัดเลือกพื้นที่ก่อสร้างท่าเรือที่เหมาะสมที่สุดของฝั่งอันดามันในจังหวัดระนองก็คือพื้นที่แหลมอ่าวอ่าง และก็ฝั่งอ่าวไทยในจังหวัดชุมพรคือพื้นที่แหลมริ้ว เนื่องจากพื้นที่ทั้งสองฝั่งเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพ ซึ่งตามการคาดการณ์ปริมาณสินค้าที่จะเข้ามาที่ยัง Land Bridge นั้น สามารถที่จะรองรับปริมาณสินค้าได้ 20 ล้าน TEU ซึ่งก็จะเทียบเท่ากับท่าเรือฮ่องกงที่มีตู้สินค้าผ่านท่าเรือมากเป็นอันดับที่ 8 ของโลก อีกทั้งยังสามารถขยายท่าเรือในอนาคต ให้สามารถรองรับปริมาณสินค้าได้มากถึง 40 ล้าน TEU ซึ่งเทียบเท่ากับปริมาณสินค้าที่ท่าเรือสิงคโปร์ในปัจจุบัน ซึ่งโมเดลทางธุรกิจของโครงการ Land Bridge นั้นจะให้รวมถึงการลงทุนระบบโลจิสติกทั้งหมดเป็นโครงการเดียวกัน ทั้งท่าเรือ มอเตอร์เวย์ รถไฟ ระบบขนส่งทางราง ระบบขนส่งทางท่อ ซึ่งจะทำให้เกิดความคุ้มค่าในการลงทุนและจูงใจในการร่วมประมูลมากขึ้น โดยผลการศึกษาเบื้องต้นนะครับ คาดว่าจะใช้เงินลงทุนในระยะเริ่มต้นประมาณ 4 แสนล้านบาท เพื่อให้มีระบบโครงสร้างพื้นฐาน ระบบบริหารจัดการ และเครื่องมือที่สามารถรองรับการขนส่งระหว่างท่าเรือสองฝั่ง และเมื่อพัฒนาให้รองรับปริมาณสินค้าได้ 20 ล้าน TEU จะใช้เงินลงทุนประมาณ 1.08 ล้านล้านบาท จากการศึกษารูปแบบและปริมาณการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศของโลก พบว่าการขนส่งสินค้าทางทะเลมีมากถึง 80% และมีการขนส่งผ่านช่องแคบมะละกามากถึง 1 ใน 4 ของการขนส่งสินค้าทางทะเลของโลก โดยหนึ่งในประเภทสินค้าที่มีการขนส่งทางช่องแคบมะละกามากที่สุด ก็คือการขนส่งสินค้าประเภทตู้คอนเทนเนอร์ และก็น้ำมัน ดังนั้นการพัฒนาโครงการสะพานเศรษฐกิจหรือว่า Land Bridge จะช่วยดึงดูดให้เรือขนส่งตู้สินค้าคอนเทนเนอร์ และเรือขนส่งน้ำมันขนาดใหญ่ให้หันมาใช้เส้นทาง Land Bridge ในการขนส่งและการขนถ่ายสินค้า เพื่อทดแทนการขนส่งผ่านช่องแคบมะละกาที่มีความหนาแน่นสูง และจะเกิดการติดขัดในอนาคต ส่งผลให้เกิดประโยชน์ด้านเศรษฐกิจในทางตรงและทางอ้อม มูลค่ามหาศาล ซึ่งจะเป็นการยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางน้ำ และสามารถเชื่อมโยงต่อการขนส่งในภูมิภาคอาเซียน เอเชีย และยุโรปได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และไม่ต้องอ้อมไปยังช่องแคบมะละกา สำหรับท่าเรือชุมพรฝั่งอ่าวไทย จะทำหน้าที่รองรับสินค้าจากจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ รวมทั้งฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก เช่น ออสเตรเลีย สหรัฐ ผ่านท่าเรือน้ำลึกระนอง ประตูการค้าฝั่งอันดามัน ส่งต่อไปยังประเทศฝั่งมหาสมุทรอินเดีย กลุ่มบิมสเทค เช่น เมียนมา อินเดีย เนปาล และก็บังคลาเทศ หรือประเทศอื่น ๆ ในตะวันออกกลาง แอฟริกา และก็ยุโรป นอกจากนี้โครงการ Land Bridge จะทำให้เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพแก่ประชาชนในพื้นที่ นอกเหนือจากอาชีพประมง และจะช่วยลดต้นทุนการขนส่งให้เกษตรกรและชาวสวน สร้างรายได้เพิ่มให้กับเกษตรกร และยังสามารถต่อยอดด้านอุตสาหกรรมอื่น ๆ โดยเน้นอุตสาหกรรมแปรรูปเกษตรชั้นสูง เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร และการส่งเสริมอุตสาหกรรมฮาลาลที่มีอัตราการเติบโตสูง และก็อุตสาหกรรมแห่งอนาคตได้อีกด้วยครับ โครงการ Land Bridge เชื่อมชุมพรระนอง คืออีกหนึ่งโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ที่รัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ความสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศไทยให้สูงขึ้น และยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนคนไทยให้ดีขึ้นครับ